พี่น้องที่รัก วันนี้เราฉลองนักบุญทั้งหลาย เป็น วันฉลองที่สำคัญมากๆเพราะว่าวันนี้เราระลึกถึงนักบุญทุกท่าน นักบุญที่เรารู้จักเพราะว่ามีชื่อเสียง แล้วก็นักบุญ ที่เราได้พบในชีวิตประจำวันของเรา ดังนั้นวันฉลองของวันนี้เป็นวันฉลองสำคัญเพราะว่า เปิดเผยความรักของ พระเจ้าต่อเรา ความรักของพระเจ้าต่อทุกคนที่รักพระองค์และพยายามที่จะดำเนินชีวิต ตามพระวาจาของพระเจ้า ความรักของพระเจ้าคือ ต้องรับพวกเขาในอาณาจักรของพระองค์มอบชีวิตนิรันดร ให้กับพวกเขาทุกคน ดังนั้น วันฉลองของวันนี้วันฉลองแห่งนักบุญทั้งหลาย บอกว่าพระเป็นเจ้าไม่ลืมเรา ไม่ลืมผู้ที่ติดตามพระองค์วันฉลองของวันนี้ บอกว่า ในพระเจ้าอดีต ปัจจุบัน และอนาคต เป็นหนึ่งเดียวในมือขององค์พระผู้เป็นเจ้าเราเป็นกลุ่มเดียวกันเป็น community เดียวกัน เป็นพระศาสนจักรเป็นพระศาสนจักรและสมาชิกของพระศาสนจักรนั้น คือทุกคนที่ได้ติดตามพระองค์ในอดีตในปัจจุบันและอนาคตในการเดินทางกับพระเจ้า เราต้องการที่จะพิจารณาถึงชีวิต คนคนที่มาก่อน คนที่ได้ติดตามพระองค์อย่างสมบูรณ์ เพื่อที่จะเลียนแบบของเขา พี่น้องครับเราต้องการนักบุญทั้งหลาย ไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียงเท่านั้น แต่ทุกคน ที่สู้ทุกวันเอาชนะตัวเองเอาชนะความเห็นแก่ตัวรับใช้คนอื่นทุกวันเพื่อพระองค์ นักบุญทั้งหลายเป็นคนที่ไม่เหมือนกับคนอื่นเป็นคนที่ไม่ดำเนินชีวิตตามคุณค่าของโลก แต่เขาดำเนินชีวิตตามคุณค่าของพระวรสาร เป็นคนที่ได้ติดตามพระองค์อย่างสมบูรณ์ พี่น้องครับนักบุญทั้งหลายเป็นผู้สำคัญไม่ใช่เพราะว่าเขาทำอัศจรรย์ เพราะว่ารูปปั้นของเขาอยู่ในวัดของเรา แต่เขาเป็นผู้สำคัญ ถ้าเราเลียนแบบคนนักบุญทั้งหลายในการดำเนินชีวิตตามคุณค่าแห่งพระวรสาร ดังนั้นพี่น้องครับ วันนี้ เราควรจะมาที่วัด คุกเข่าลง ต่อหน้า รูปปั้นของนักบุญทั้งหลาย เพื่อขอความกล้าหาญ ในการติดตามพระเยซูคริสต์เจ้า ในการรักพระองค์เหนือทุกอย่าง เราควรจะขอความช่วยเหลือในการละทิ้ง สิ่งที่ไม่จำเป็น ในการเดินทาง สู่ อาณาจักรของพระเจ้า